ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30%เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยผู้ชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเหตุผลเนาะที่เพื่อนๆเนี่ยต้องทำนะครับตัวละครระดับพิเศษทุกตัวเลยนะขอย้ำแต่ฟังให้ดีๆนะครับคำว่าต้องทำเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องไปเปิดกาชานะครับการที่เราจะปั้นตัวละครแล้วการอัปเกรดดาวของตัวละครพิเศษเนี่ยมันมีอยู่หลายวิธีอย่างเช่นไปที่ตัวของกิจกรรมใช่ไหมแล้วก็ไปที่ตัวของกิจกรรมของตัวละครพิเศษนั้นๆเนาะมันจะมีเส้นทางต่างๆครับปัจจุบันเป็นของน้อง6ปีกเชลเลนเสียใช่ไหมตัวของเส้นทางทูตสวรรค์เนี่ยเขาก็จะมีการแจกเศษใช่ไหม10 เศษ10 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 เศษใช่ไหมล่าสุดก็มีอีก10 เศษอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้อีกเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บเศษของเขาเพิ่มเติมได้จากตัวเนี้ย รวมๆแล้วประมาณ 70 เศษ เพราะฉะนั้นเราจะได้ 1 ตัวพร้อมกับเหลืออีก 10 เศษ ได้ 1 ตัวฟรีแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราเติม Battle Pass เนี่ย มันจะได้เพิ่มอีก 1 ตัวแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าใครไม่ใช่สายเติม อันนี้ก็อาจจะแบบว่าข้ามไปนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถหาตัวละครได้ฟรีๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครในอนาคตระดับสีแดงสีทองเนี่ย เรามีได้หมดเลยนะครับ อันเนี้ยเป็นการทำตัวละครขึ้นมาเนาะ นะแล้วก็อันเนี้ยอีก 1 วันปลดล็อกอีก เพราะฉะนั้นผมจะได้เศษฟรีๆจากตัวนี้ด้วยใช่ไหมแล้วคราวนี้เนี่ยเมื่อเราได้เศษแล้วเนี่ยไปที่การอัญเชิญครับ อัญเชิญเนี่ยปัจจุบันผมยังไม่อัญเชิญเลยนะ สังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยคือมันจะมี Battle Pass ครับให้เราซื้อซึ่งการซื้อเนี่ย 98 เพชรประมาณ 300 บาทจะได้ 1 ตัวละครไปเลย 60 เศษใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ของเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกวันเนี่ยผมแนะนำนะถ้าใครเป็นสายดองนะครับมันจะให้ซื้อ 6 เพชร แล้วก็ 18 เพชร ทุกวัน เพราะฉะนั้นผมซื้อทุกวันเลย ปัจจุบันผมดองใบกาชาพิเศษเนี่ยคริสตัลเนี่ย125 ใบ และผมจะไม่เปิดน้อง 6 ปีกเลย เพราะว่าดูจาก rate ที่คุณเดียโบเปิดไปประมาณ 1,200 ครั้งเนี่ยถึงจะได้ 5 ดาวเพชรใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บอีกประมาณ 4 รอบเนาะก็จะเป็นตัวของปอไซซีเซียนเต้าหลิว ถังเฉิน แล้วก็สุดท้ายปู่กระบี่ ผมจะไปเปิดทีเดียวปู่กระบี่ ผมอาจจะได้ประมาณสัก 500-600 อ่ะ มันน่าจะได้ประมาณดาวแดง 5 ดาวแดงอยู่นะแต่ว่าไอตัวไป 5 ดาวเพชรเราอาจจะไม่หวังหรอก เพราะฉะนั้นผมจะไล่เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยเราดองของไว้เปิดตัวละครที่เราต้องการใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าการที่เราจะปั้นตัวละครเนี่ย แล้วทำไมถึงจำเป็นต้องปั้นใช่ไหมนะหลักๆเลยครับ ตัวละครพิเศษเนี่ย เขาจะมี skill พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าเป็นตัวละคร 6 ปีกใช่ไหมหรือว่าปอไซซีหรือว่าตัวละครพิเศษสีส้มเนี่ย ถ้าอัปเกรดถึง 3 ดาวจะมี skill กัปตันขึ้นมา หลักๆเลยจะบวก status ทั้งทีม 8% เลือดป้องกันพลังชีวิต และเมื่อวิญญาจารย์ของฝ่ายเราเนี่ยใช้ skill นะครับ damage ลด damage เพิ่มมา 5%ทับซ้อนได้ 3 ชั้น เพราะฉะนั้นถ้าตัวละครเรามี 6 ปีก turn หนึ่งเราลั่น 2 skill บวกกับตัวของมานศูนย์ใช่ไหมเราจะสามารถ stack damage ครบเลย อันนี้คืออีกหนึ่งสิ่งที่มันค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะมีตัวแดงที่มี status เยอะกว่านี้มี skill พิเศษเพิ่มมาใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ปัจจัยหลักด้วยเว้ย ปัจจัยหลักจริงๆเนี่ยคือตัวละครพิเศษเนี่ยมันนับเป็นทุกธาตุ อันดับหนึ่งเลยเราไปดูที่ตัวละครนะครับ ปัจจุบันเนี่ย status บวก ทั้งทีมเนี่ยพลังป้องกันพลังชีวิตกับเลือดเนี่ยผมบวกได้ 4.5% เพราะว่าถ้าเราใส่วิญญาจารย์ธาตุเหมือนกันเนี่ยเข้าไปใช่ไหมอย่างเช่นตัวนี้ธาตุน้ำ3ตัวได้พลังโจมตีพลังชีวิตพลังป้องกัน 4% ถูกปะแต่ว่าอย่างอื่นผมไม่ได้เลย แต่คราวนี้ถ้าผมเอาตัวละครสัก1ตัวออกใช่ไหมแล้วเอาเป็น6ปีกเข้ามาแทนเนี่ย
ไฟศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์
status เพิ่มขึ้นเป็น 12อ้าวงงไหม
จะทำให้สรรพสิ่งในดินแดนต้าหลัวต้องสยบ
จาก 4% กลายเป็น 12ได้ไงวะบ้าปะตัวละครธาตุพิเศษนับเป็นทุกตัวนับเป็นทุกธาตุเพราะฉะนั้นจากตอนแรกมีธาตุน้ำ3กลายเป็นธาตุน้ำ4แถม status ธาตุมืดเนี่ยที่มีแค่มารอสูรตัวเดียวเนี่ยกลายเป็นว่ามี2ใช่ไหมธาตุแสงมีตัวเดียวอาถังซานกลายเป็นว่ามี3มี2ก็จะกลายเป็น 3% เห็นไหมเพราะฉะนั้นอยู่ๆตัวแม่งเก่งเฉยเลยและถ้าเรามีตัวละครธาตุพิเศษ4ตัวนะครับเราจะได้ buff ทั้งหมดเลยคือบวก status ทั้งทีม 30% อันนี้คือความโกงและไม่นับว่าตัวพิเศษสามารถกายแท้วิญญาณยุทธได้ตั้งแต่ turn แรกโดยการที่เราจำเป็นต้อง up เป็น1ดาวแดงนะอันนี้คือถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากนะครับแล้วก็ถ้าเรายัดตัวของ skill กัปตันเข้าไปด้วยมันยิ่งเก่งเว้ยแล้วอีกหนึ่งอย่างที่มันโกงมากๆเลยคือมันนับเป็นทุกธาตุเพราะฉะนั้นตัวของ dungeon ธาตุครับ หอคอย5สายเนี่ยก็คือ dungeon ธาตุเนี่ย มันนับว่าเป็นธาตุนั้นๆด้วยอย่างเช่นตอนนี้ต้องการตัวละครธาตุแสง2ตัวใช่ไหมสมมุติผมเอาตัวละครธาตุแสงอาถังซานแล้วก็แม่ถังซานเข้าไปเนี่ย
เมื่อจันวับ ย่อมคลามร่างไร้ที่พำนัก
มันไม่สามารถลงได้นะ วิญญาจารย์ธาตุแสงเนี่ยไม่ครบ
ฝ่าฟันลมฝน
แต่ถ้าผมเอา6ปีเข้าไปแทนแม่ถังซานเมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะครบเฉยเลย
ทูตบินให้ลมตะวันตก ไฟศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์
เพราะฉะนั้นหลักๆเลยตัวละครพิเศษมันเลยเอาไว้ลงดันตรงนี้แหละนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยจะมี
จะทำให้สรรพสิ่งในดินแดนต้าหลัวต้องสยบ
dungeon ธาตุทั้งหมด 5,000 ชั้นแล้วบอกเลยว่าแจกของเยอะมากเมื่อวานผมผ่านให้คุณเดียโบไปประมาณตั้งแต่ด่าน1ถึงด่าน 1,156 นะครับได้เพชรมาทั้งหมด 11,400 ได้ใบกาชา174 ใบ อันนี้แค่ดันเดียวนะ และมันผ่านเพราะว่ามี6ปีกเพราะ6ปีกมันนับเป็นทุกธาตุด่านที่มันจะเป็นต้องการใช้ตัวเดียวหรือว่าใช้แค่ไม่กี่ตัวนะ6ปีกมันซัดต่ำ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 ได้เพราะฉะนั้นปัจจุบัน6ปีกจำเป็นต้องมีแต่ในอนาคตปอไซซีก็ต้องมีเซียนเต้าหลิวก็ต้องมี ถังเฉินก็มี อูบีก็มีตัวของปีปีตงก็มีเพราะฉะนั้นในอนาคตคือเราต้องปั้นทุกตัวแต่เราอะหาเศษได้จากไหนบ้างนะครับอย่างที่บอกเลยอันดับแรกเราได้ฟรีจากกิจกรรม1ตัวถูกปะอ่ะแล้วเราอาจจะต้องเติม Battle Pass ถ้าใครมีเป็นสายเติมใช่ไหม แต่ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ3วิธีด้วยกันนะครับก็คือไปที่สำนักถังเนาะ ไปที่ตัวนี้ครับที่มันเป็นระบบค่าความสัมพันธ์ตัวละครนะเราต้องอัปเกรดตัวละครนั้นๆเนี่ยให้เลเวล 80 และเราจะสามารถฟาร์มเศษได้วันละ 3 ชิ้นจากเลเวล 5 ตรงนี้ จากเลเวล 40 ตรงนี้เห็นไหมและจากเลเวล 80 ตรงนี้ ผมได้และ 3 เศษ และไปที่ตัวของหอว่องไวครับอยู่ในระบบเดียวกันหอว่องไว ฟาร์มเศษได้วันละ 2 เศษตึบ 2 เศษ และเราก็เอาตัวละครเก่าเนี่ยกลับเข้าไปเห็นปะเราฟาร์มเศษอะไรเนี่ยเราก็เอาตัวละครนั้นยัดเข้าไปเลย แบบนี้ได้วันละ 5 เศษแล้ว และคราวนี้ไปที่ร้านค้าครับ แล้วก็ไปที่ตัวของ ร้านจิตเทพ วันที่ 13 ของเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยเราจะสามารถแลกเศษตัวละครพิเศษเนี่ยได้ 20 เศษต่อสัปดาห์ 20 เศษเท่ากับ 1,200 เพชร เพราะฉะนั้นเป็นไปได้แลกไว้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราแลกได้ประมาณ 2 รอบถึง 3 รอบมั้งตัวต่อไปปอไซซีก็จะเข้ามา แสดงว่าเราก็ได้ประมาณ 1 ตัวใช่ไหมพร้อมกับฟาร์มเศษทุกรอบทุกรอบทุกรอบ อันนี้จะเป็นสายฟรีสามารถฟาร์มหาได้ เพราะฉะนั้นเพชรอ่ะผมเลยมองว่าเก็บไว้รอทำพวกเนี้ย สมมติปอไซซีเข้ามาเราก็ต้องทำ6ปีกกับปอไซซีเหมือนเดิม เพื่อที่จะเอาไว้ลงด่านต่างๆ ลงไว้ดังด่านต่างๆนะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นสายเติมหน่อยเนี่ยจะสามารถเติมเงินทุกวันได้จากตัวของรายวันตรงนี้ได้วันละ7เศษ ก็จะสามารถพัฒนาตัวละครได้เร็วขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยผมจะเติมวันละ7เศษใช่ไหมแล้วก็ไล่ทำตามที่ผมบอกไปประมาณนี้มันก็จะสามารถทำตัวละคร6ปีกปอไซซีเข้ามาก็ทำปอไซซีตัวของ เซียนเต้าหลิวมาก็ทำเซียนเต้าหลิวถังเฉินมาก็ทำถังเฉิน แต่ถ้าเป็นปู่บีผมจะเปิดกาชาปู่กระบี่เพราะว่ามันเก่งที่สุดในตัวสีส้มและสามารถตบตัวสีแดงได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการทำตัวละครเราอาจจะต้องเลือกทำหน่อยนะครับ อย่างที่บอกในคลิปนี้ไม่ได้บอกให้เพื่อนๆเปิดกาชานะ แต่แค่บอกว่าทุกตัวเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราได้ฟรีมา1ตัวแล้วเราโอเคไม่เล่นหรอกรอปู่บี มันต้องทำทุกตัวเว้ยเพื่อที่จะให้ทีมเรามันเก่งและมันโกง ในอนาคตเนี่ยกิจกรรมที่มันจะต้องใช้3ทีมไม่ว่าจะเป็น PVP หรือว่าเล่นลงด่านต่างๆเนี่ย ตัวละครระดับธรรมดาอาจจะไม่ได้ใช้แล้วใน PVP ที่พลังประมาณ 3,000 ล้านน่ะทีมรองของเขาอ่ะตัวละครธรรมดาไม่ได้ใช้เลย ใช้เป็นตัวพิเศษแค่2ตัว หัว V5 กับตัวของจูชิงอย่างเงี้ยอีก4ตัวไม่ใส่เลย เพราะว่าใส่ตัวมาก็โดนระเบิดทีเดียว หรือว่าโดนบางตัวฆ่าตายแล้วตีต่อได้ อย่างเช่นปู่กระบี่อีกฝ่ายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวระดับธรรมดาเขาจะไม่ใช้กันแล้ว เพราะฉะนั้นตัวพิเศษเนี่ยในอนาคตต้องทำและต้องทำทุกตัวด้วย อันนี้ขอย้ำนะครับ แล้วก็ตัวละครพิเศษเนี่ย ระดับดาวส้มเนี่ยนะครับระดับสีส้มเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนทำถึง5ดาวเพชรเนี่ยมันสามารถเอาไปใส่ในคอลเลกชันตัวละครระดับพิเศษสีแดงได้ แล้ว status จะเยอะกว่าตัวละครระดับธรรมดา ประมาณ 5% มั้งแล้วก็ได้ status รองอีก 10% ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทำมาอย่างไรก็ได้เอาไปใส่อยู่ดีนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำนะครับว่าเผื่อใครรู้สึกว่าเฮ้ย6ปีกไม่จำเป็นต้องทำหรอก อันที่จริงมันจำเป็นนะครับ มันจำเป็นแต่แค่ไม่ต้องใส่สุดเปิดกาชาแค่นั้นเองนะฮะ เราแค่ไล่ทำเรื่อยๆ ไล่ทำเรื่อยๆ ในอีกประมาณ 2 สัปดาห์เราอาจจะได้สักประมาณ 1 ดาวแดงอย่างเงี้ยมาใช้ มันก็เล่นได้แล้วไง ไม่จำเป็นต้องเติมเปิดกาชาเพิ่มใช่ไหม ถ้าเราจะเปิดกาชาเนี่ยไปรอตัวละครเด็ดๆ อย่างเช่นปู่กระบี่ทีเดียวเลยนะ ถ้าเป็นตัวระดับสีแดงก็ตัวของถังอู่ถงทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวละครตัวอื่นเราก็แค่แบบฟาร์มเศษจากนู่นจากนี่ได้ตัวฟรีมา ซื้อเศษจากร้านจิตเทพนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็กาชาวิญญาณยุทธเนี่ยผมไม่เปิดนะ เพราะว่าถึงจะมี 6 ปีกจริง แต่ปัจจุบันผมยังไม่ได้ใช้ และผมจะรอเปิดกาชาตัวเนี้ย พร้อมตอนที่มีปอไซซีเข้ามา หรืออาจจะต้องมีกิจกรรมเปิดกาชา รอบใหม่ เพราะว่าถ้าเปิดกาชาแล้วอ่ะมันจะหลุด rate แค่ 2 ตัวคือ 6 ปีกแล้วก็ถังซานใช่ไหมและถ้ามันหลุดปีกถังซานรัวๆเนี่ยผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ปอไซซีเข้ามารอบหน้า เราเอาปอไซซีเข้ามากับ 6 ปีกเข้ามา ถ้ามันได้อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ยังเป็นตัวละครพิเศษไงเอาไว้ให้เราเล่นเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รีบนะครับ อย่างเช่นปัจจุบันผมมี 400 ใบแล้ว ผมก็เก็บดองไว้ หลักๆ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคลิปที่มาแนะนำไม่เฉยว่าตัวละครพิเศษเนี่ย มันจำเป็นมากๆในการเล่นนะครับในอนาคตเลยที่แบบเฮ้ยตัวละครเราตันแล้วอ่ะเราก็ต้องมาเล่นทีมรองอยู่ดีใช่ไหมในอนาคตตัวละครสีแดงเราตันทีมหลัก ทีมรองเราก็ต้องมีตัวสีส้มอยู่ดีใช่ไหมพอมันมีตัวสีทองเข้ามาใช่ไหมตัวหลักสีแดงก็ต้องมาอยู่ทีมรอง ทีม 2 ทีม รอง 3 ก็จะเป็นตัวละครพิเศษสีส้มอยู่ดีอ่ะหลักๆมันจะทำประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันถึงจำเป็นที่จะต้องทำอ่ะนะและยิ่งปัจจุบัน patch มันไล่ไปแบบธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีไว้ลงด่านลงของเพื่อที่จะไล่ทำ แบบฟาร์มของจากพวกทาสหรือไม่ก็แบบเอามาใส่ทีมให้มัน status เยอะกว่าตัวอื่นอยู่ดีนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับเจอกันครับสวัสดีครับ